บอสคิดยังไงกับพวกที่ขายจิ้นแต่มีแฟนนอนอยู่บ้านอ๋อหมายถึงชาล็อตใช่ไหม ชาล็อตอยู่บ้านเขาอยู่คอนโดพี่ฟ้าก็มันไม่น่าเกลียดนี่ ชาล็อตเขามีแฟนเป็นพี่ฟ้าก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดไม่ใช่เหรอ
เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสายยูริคุณผู้ชมคะที่แฟนคลับนะคะต่างก็กรี๊ดกราดกันอยู่บ่อยครั้งคุณผู้ชมสำหรับคู่ของอิงฟ้าวราหะแล้วก็ชาล็อตออสตินนะคะโดยคู่นี้เองก็เป็นคู่จิ้นค่ะจากสายนางงามเวทีมิสแกรนด์นั่นเองคุณผู้ชมโดยนะคะก็มักจะมีแฟนๆติดตามคู่นี้อย่างมากมายนะคะทั่วบ้านทั่วเมืองและนอกเหนือจากนี้เองค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ลงเรือจิ้นนะคะเชียร์คู่นี้กันสนั่นอีกด้วยโดยเฉพาะงานนี้ค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับนะคะที่ติดตามอิงฟ้าและชาล็อตอย่างมากเมื่อทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะคะบอสใหญ่ของอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตคุณผู้ชมซึ่งบอสณวัฒน์เนี่ยออกมาไลฟ์สดนะคะตามคลิปที่เราได้เปิดไปเมื่อสักครู่นี่แหละคุณผู้ชมโดยนะคะบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนะคะของบอสณวัฒน์ก็ได้มีการอ่านคอมเมนต์นี่แหละคุณผู้ชมคะจากชาวเน็ตนะคะที่พิมพ์คอมเมนต์กันเข้าไปซึ่งนะคะคอมเมนต์ที่บอสอ่านเนี่ยก็ประมาณว่าบอสเนี่ยคิดยังไงนะคะกับพวกที่ขายจิ้นแต่มีแฟนนอนอยู่บ้านคุณผู้ชมโดยช็อตนี้นะคะบอสของเราเนี่ยถึงกับอ๋อนะคะแล้วก็บอกว่าหมายถึงชาล็อตใช่ไหมชาล็อตเนี่ยอยู่บ้านนะคะเขาอยู่คอนโดพี่ฟ้าก็มันไม่น่าเกลียดนี่ชาล็อตมีแฟนเป็นพี่ฟ้าก็ไม่น่าเกลียดนี่โอ้โหคุณผู้ชมคะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ confirm นะคะเคาะจากบอสณวัฒน์แล้วใช่ไหมคะเนี่ยบอกว่าชาล็อตเนี่ยเป็นแฟนพี่ฟ้าคุณผู้ชมคะซึ่งช็อตนี้เองเมื่อนำมาถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์แล้วแฟนๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันสนั่นคุณผู้ชมโดยบางคนเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าจริงปะเนี่ยชาล็อตมีแฟนเป็นพี่ฟ้านะคะสะใจบอสตอบแอคปั่นนะคะน่าจะอยู่ด้วยกันตั้งนานละฉันอยากเลี้ยงหลานและแฟนๆคนอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อนะคะบอกว่าจริงเขาเป็นแฟนกันไม่น่าเกลียดก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะสุดยอดเลยค่ะบอสแอคปั่นเข้าใจนะคะว่าอิงลอตเป็นแฟนกันจบนะพวกแอคปั่นนะคะบอสตอบความจริงให้แล้วนะบอสตอบอีปั่นสะใจว่าสมเป็นประธานนะคะอันนี้ไม่ได้ขายจิ้นนะคะเป็นแฟนกันจริงๆครับแค่ไม่อยากบอกบอสตอบไม่ได้แรงแต่บอสตอบตรงๆนะคะบอสตอบแบบเอามงไปเลยค่ะระดับ ซี อี โอ เขาไม่พูดโกหกค่ะแกเป็นคนพูดจริงทำจริงนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์ซะส่วนมากเนี่ยก็คือเข้ามาคอมเมนต์ชอบช็อตนี้นะคะของบอสณวัฒน์เอามากๆที่ได้มีการตอบชาวเน็ตนี่แหละที่พิมพ์เข้าไปถามในไลฟ์คุณผู้ชมว่าชาล็อตเนี่ยมีแฟนเป็นพี่ฟ้าก็ไม่น่าเกลียดนะคะใดๆก็โอ้โหสร้างเสียงกรี๊ดให้กับแฟนๆเอามากๆจริงๆคุณผู้ชมอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังเสียงของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บอสคิดยังไงกับพวกที่ขายจิ้นแต่มีแฟนนอนอยู่บ้านอ๋อหมายถึงชาล็อตใช่ไหม ชาล็อตอยู่บ้านเขาอยู่คอนโดพี่ฟ้าก็มันไม่น่าเกลียดนี่ ชาล็อตเขามีแฟนเป็นพี่ฟ้าก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดไม่ใช่เหรอ